โรซ่าพาเข้าสวนเช้านี้ เราจะไปเก็บพริกกันนะคะ เราจะเก็บพริกทุกอย่างเลยจ้ะ ที่เขาเยอะๆเราจะเก็บออกจากสวนนะคะ เพราะว่าอากาศมันเริ่มหนาวแล้ว แล้วเขาก็คงไปต่ออีกไม่นานนะคะ ก่อนที่เราจะไม่ได้เก็บเขาเราก็จะมาเก็บเขาก่อนจ้ะ เราก็จะเริ่มมาตรงที่พริกของเราเลยนะคะ ผ่านสวนผักทั้งหลายแหล่ของเรานะคะ ผักของเราก็มีเยอะมากเลย นี่ก็คือพริกที่เราจะมาถอนเขานะคะ เราจะถอนเขาออกหมดเลยค่ะ และเราจะไปเก็บพริกที่เป็นสีแดงๆ แล้วก็ตากแห้งนะคะ ส่วนสีเขียวเราก็จะเอาเข้าฟิตไว้กินต่อไปจ้า กว่าจะหมดฤดูหนาวก็อีกตั้งหลายเดือน เราก็จะมีพริกรับประทานกันนะจ๊ะ เมื่อวานฝนตกเช้านี้มีแดดนิดนึงค่ะ เราก็จะมาถอนเขานะคะ เอาหมดเลย เรียกว่าถอนแบบชนิดที่ไม่ให้เหลือรากแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวฝรั่งจะมาเก็บ เราถอนไม่ได้ค่ะ เพราะมันหนัก <laughs> พยายามดึงแล้วเมื่อกี้นี่ <laughs> เนี่ยแบบเนี้ยมันดึงไม่ออกนะคะ รากเขาอย่างลึกมากเลย เดี๋ยวฝรั่งจะเป็นคนมาถอนให้เรานะคะ ตอนนี้เราก็จะพาทุกคนชมไปก่อนค่ะ แดงๆแบบนี้เลยนะคะ อู้ยอันนี้ยิ่งแดงสวยเลยค่ะ อันนี้สวยมาก สวยมากเลยค่ะทุกคน เนี่ยเราจะถอนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คิดว่าถอนได้ โอ้ เราก็จะถอนรากเขาแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จะเอาไปเก็บเม็ดเขานะคะ นี่ค่ะดูค่ะ สวยไหมคะทุกคน อ่า ฝรั่งเขาก็จะมาตัดรากให้เรา จะได้ไม่สกปรกนะคะ เนี่ย เราก็จะได้พริกสวยๆกลับบ้านไม่สกปรกค่ะ งามเนาะจ้า ทุกคนว่างามบอ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ เราก็มีรถเข็นของเราแบบนี้ค่ะมาใส่ นี่ เราก็จะเก็บไปจนกว่าจะหมดนะจ๊ะทุกคน ฝรั่งเขาก็จะตัดราก แล้วก็เอาแต่ที่สะอาดสะอาดกลับบ้านค่ะ จะได้ไม่ทำงานซ้ำซ้อนนะคะ ไปละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ